สวัสดีค่ะ ถึงท่านทนายสมเกียรตินะคะ เนื่องจากว่าผลงาน อนุสาวรีย์ที่ขึ้น มันคล้ายกับผลงานของหนูที่เสด็จพ่อร.9สั่งไว้ หนูก็เคยเข้าไปดูในช่อง YouTube ที่พี่เขาแกะสลักนะคะ แต่หนูคิดว่ามันไม่น่าจะใช่ของหนู หนูก็เลยปล่อยผ่าน แต่ตอนนี้ มันส่งผลมาที่ราชวงศ์นะคะ ขึ้นเป็นอนุสาวรีย์ และส่งผลให้พระองค์พาไปเร็วมากนะคะ แล้วก็เรือระเบิดน้ำมันไปเร็วมากนะคะ เรือสุโขทัยก็ไปเร็วนะคะ แล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ประชวรนะคะ ตัวนี้ไม่ใช่รูปปั้นพ่อร.9แต่เป็นเปรตนะคะที่อาศัยร่างนะคะ แฝงมาคนที่สั่งผู้ชายคนนี้ว่าต้องเป็นคนนี้เท่านั้น พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า ถ้าพบพ่อท่านระหว่างทาง ก็อย่าเชื่อว่าเป็นพ่อ หนูสงสัยว่าทำไมเขา ระดับนั้นเขาไม่ถามเจ้าของ เขาไม่ถามเจ้าของเลยเหรอคะ เจ้าของสมองเจ้าของผลงานที่เสด็จพ่อร.9สั่ง รักพ่อร.9กันแบบไหน ทำไมทำแบบนี้ ปีที่3แล้ว ไม่ติดต่อกลับมา แปลกมากนะคะ แต่เวลาคนให้ดูดวงดูฟรีหนูก็ดูให้หลายคนขอน้ำมันขอยาขอสมุนไพรฟรีขอกันมาได้ แต่เวลาติดต่อมาเรื่องผลงานไม่มีคนติดต่อเข้ามา
พี่ละเมอแล้ว พี่ละเมอแล้ว
และนี่มันผลงานที่มันเกิดขึ้นพูร้อมกับที่หนูทำลง
งานของหน
YouTube ไปนะคะ แล้วทำไมเป็นของคนนี้ในเมื่อหนูติดต่ออาจารย์เฉลิมชัย
บังเอิญไปไหมคะ เหมือนของหนูเด๊ะเลย
แล้วเขาก็มีมนต์ดำที่พ่นออกจากปากนะคะ หนูคงไม่ต้องขึ้นภาพให้ดูนะคะ แค่นี้แล้วก็รูปปั้นที่แขนขาดอีกนะคะ หนูก็คงไม่ต้องพูดอะไร คิดว่าคงรู้กันแล้ว เดี๋ยวหนูจะทำให้คลิปหน้า ฝากทนายสมเกียรตินะคะ พี่ใหญ่ เสด็จพ่อร.9เรียกพี่ใหญ่ หวังว่างานนี้พี่ใหญ่คงจะโชว์ผลงานได้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขออโหสิกรรม อาจารย์สันติด้วยนะคะ หากหนูเคยโกงผลงานของท่านมากี่ภพกี่ชาติ วันนี้ขอให้สิ้นสุดกรรมนะคะ ขอให้ครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญ สวัสดีค่ะ
พระองค์ตรัสว่า
<laughs>
ต้องเป็นคนนี้เท่านั้นนะพวกเรา ที่จะปั้นพ่อ เราเลือกไม่ผิดหรอก
พี่คะ
แล้วท่านก็ยิ้มเดินออกไป
นี่ไม่ใช่นะคะ นี่ตาปนๆนี้ไม่ใช่นะคะเป็นตัวปลอมนะคะ
รู้ไหมครับผม ไม่รู้จะ